สวัสดีครับผม อยู่กับผมอีกแล้วครับใน Minecraft Pocket Edition โยเย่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  เย่ โอเคจากที่ part ที่แล้วเราได้สร้างนั่นยังไม่เสร็จใช่ปะ ไอเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรแล้ว spawn ใช่ spawn skeleton อ่ะไหนแล้ว อ่ะลงนี่ โอเคอยู่ตรงนี้ เราก็ มา สร้างกันต่อดีกว่า จากน้ำผมไปตีป้ายออกก่อนไปตีโต๊ะครับแป๊บ ไปกันเลยไปนอนก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าอยู่ดึกดึกเดินเดินเนี่ย เดี๋ยวมอนมันจะเกิดเอาเข้าใจไหมเนี่ยนะมึงเกิดแล้วมึงเกิดแล้ว หลบไว้หลบที่ต้นไม้สูงๆนะฮะ นกจะ ไม่เห็น โอ้นี่เอา ไปเลยวิ่งกลับบ้านไปเลย โอ้ยวิ่งกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับบ้านโอ้โอ้โอ้เย่ถึงบ้านแล้วบ้านที่สวยงามของเรา โอเคสลีปอะ แล้ว มาต่อกันแป๊บนึง ขอจะแจ้งหูฟังให้ดีก่อน โอเคมา ทำป้ายไปก่อนแล้วกันนะ หนึ่งอัน สติ๊กก็มีอยู่ไหม โอเคสองอัน หนึ่งสองโอเคตามป้ายไปเยอะแล้ว ไม้เราตัดได้อีกเยอะเว้ยหมูแต่เราไปเอาอาหารให้ก็ได้แต่อาหารเราอยู่ไกลมากอยู่ตรงนู้น เราเกลียดนาย skeleton แต่เราจะทำฟาร์มนายเข้าใจไหม โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ โอ้ยิงกูรัวๆโอ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้วดาบพังพอดีเลย โอ้โหชุดทองด้วยไม่เอาอะ โอ้กระเด็นไปถึงนี่เลย ขอทำดาบก่อนแล้วกันนะ ดาบชิบหายไม้หมดแล้วเวน เดี๋ยวมันสปอนขึ้นมาทำไงตัดไม้ก่อน ลืมไปเลยว่าต้องเหลือสติ๊กสักอันหนึ่ง โอเคนะตัดไม้ก่อน ไม่รู้มีไม้อยู่ในโน้นไหม โอเคมา โอ้เสียงดังเกินไปไหมเนี่ย มันดังกับหูผมมากเลย โอเคตัดไม้ก่อน เฮ้ยชอบกดไลค์ติดใจกด sub นะครับโอ้ย ว้าวว้าวว้าวไปเถอะ ทำดาบก่อน โอเคผมได้เล่นหลังไมค์นะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันขี้เกียจแล้วไง pickaxe อะ pickaxe จะพังก็เหมือนกันทำ pickaxe อีกอันหนึ่งโอเครู้เรื่องไปละ อาหาร นี่ไงได้มาจาก spawn ขนมโดนยิงขนมกินแล้วตายฮะ ขนมปังดูผล โอเค pickaxe อันไหนก่อนที่ใช้แล้ว โอเคมันจะมาอยู่ตรงนี้ ผมขอไปลึกๆก่อน โอเคขึ้นไป มองไม่เห็นเลยเว้ยผมขอเปิด brightness แบบ เปิดสว่างก่อนเดี๋ยวค่อยปิด โอเค ไม่เห็นอยู่ดี ขุดเร็วๆสิว่า ป้าย เดี๋ยว torch ชิบหาย torch ก็หมด ใช่เดี๋ยวผมขอไปหาถ่านแป๊บแล้วกันโอ๊ย นี่ไงผมจะไปไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ โอเค ชิบหายแล้ว เอาช่างแม่ง ไม่ช่างไม่ได้เว้ยโอเคไปเอาถ่านก่อนหาท็อตหาท็อต หาท็อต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  โอเคขึ้นมาเร็วๆขึ้นเลยเร็วๆ โอ้ยมันช่างขึ้นที่ยุ่งยากมากฮึดโอเค มีจะเหล็กเว้ย เหล็กก็เอา ไปผมไปดูที่บ้านก่อนมีถ่านไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวมา ไป หาที่บ้านเฮ้ยแมว โอเค มาดูฝั่งนี้หน่อยมีถ่านไหม ถ่านตามอีกเวนเอ้ย เวนไอ้ โอเค ในเวลาไปดูที่บ้านก่อนแล้วกัน โอเค ชอบมากที่จะแฟกนี้ชอบชุดๆเยอะไปดูที่นู่นนะ พอทีมี นั่นไงชัดๆเลยตั้งอยู่ แดกแป๊บโอเคไป ถ่าน หีบเราตั้งอยู่อันเดียวโอ้เยอะมาก โอเคมีทัดแล้ว แค่เราโตมั่งยังเลย กระดูกหมดแล้ว กระดูกมันหมดแล้วโอเค ไม้ยังเหลืออยู่ ขอฆ่าแกะเอาหมูไว้ ฆ่าหมูตัวนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้วไปไม่มีเนื้อให้ดกกูแดกอีก ไม่ซีเรียส เราลงทางไหนอะ ลงทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่แล้วไม่อุ้ย เจ็บจนได้ไม่เป็นไรครับช่างมัน โอเคมา ทอดเอามาแทนนี้ก่อนของจะเต็มเลย โอเค ปักไว้ก่อนมองไม่เห็น โอเค ไม่พิมพ์อะไรทั้งนั้น ลืมเอาน้ำว่ะ ต้องไปด้านข้างนะแต่ไปแบบนี้มันจะกระโดด โอเค โอเค อุ้ย อุ้ยโอเค โอเคไป กันต่อ ขึ้นไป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  โอเค เดี๋ยวงั้นเราก็ตีท็อตเดี๋ยวผมขอขุดข้างบนก่อน shovel กูก็มีไหมเนี่ยมีอยู่ เอา shovel แทนอะไรเดี๋ยวแทน pickaxe ก่อนแล้วกัน ไปขึ้นไปเว้ยขึ้นไปขุด อ้าวชิบหายแล้ว ต่ำเกิน งั้นผมก็เอาแบบนี้เลยดีกว่า โอเค โอเคฮะแล้วก็ โอ้พิมพ์ยากจริงวะ ตรงนี้ออกตรงนี้ออกไป ตรงนี้ติดป้ายเปล่าวะ ไม่ติดไม่ติด โอเคแล้วก็ขุด ชิบหายแล้วอ่ะปักในก่อนปัก เงินมาไหลมา1 3 4 5 6แค่นี้พอแล้วก็ ต้องเอา ขุดไว้ตรง นี้โอเค กดน้ำไว้ ที่จำได้ผมลงไปสัก18บล็อกแล้วกัน1ป้ายต้องใช้แล้วเอามาเยอะกัน2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปักกัน11 12 13 14 15 16ก็ได้ฮะ เดี๋ยวให้มันตายก่อนแค่นี้ โอเค ผมเอาขุดหารูออกก่อนแป๊บนึง เฮ้ย โอ้แม่ง เข้ามาลึกมากเลยเนี่ย เก็บไม่ได้อีก ผมขยายห้องนี้ก่อน โอเค เราจะตกแต่งกันนะ โอเคแต่ต้องหาทางขึ้นให้ได้ด้วย โอเคขุดไป ขุดไป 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 ขุดไปเลยเร็วๆสิวะ ไอ้สัตว์เอ้ย เร็วๆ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 เลยเร็วๆไว้ไอ เจอเหล็กอีก เดี๋ยวค่อยขุด โอเคฮะ pickaxe ผมว่า pickaxe พังแน่ๆ โอเค แล้วขุดลงมาอีกชั้นหนึ่งด้วย โอเค ไป เร็วๆปักทอดข้างล่างแป๊บนึงเดี๋ยวมืด โอเคมา เอาได้หินเยอะเลยรอบนี้ เต็มอีกอะ เต็มแม็กนาของกูเนี่ย เอาไว้หมด เดี๋ยวไว้แค่นี้เดี๋ยวกระจกมาปิด สักสองอัน โอเค ผมทำไม่ค่อยสวยหรอกตกแต่งแรงข้างในกันเนี่ย สมองไม่ค่อยมีตอนนี้ โอเค ได้แล้ว cobblestone ดีกว่าหินพวกนี้ขี้เกียจเอา โอ้ยหินเยอะหินเยอะหินเยอะ ที่จะเอาแล้วก็เอาให้หมดเลยกัน กิน โอเค นี่อะไรอีกอะ ทิ้งอะไรต่อดีอะ อ๋อไม่ใช่นี่ทิ้งอันนี้อันหนึ่งทิ้ง แล้วมันจะ อันอีกอันมีน้ำนี่หว่า ชิบหายแล้ว ทิ้งหนังก็ทิ้งไม่ได้ จะทิ้งอะไรดีวะ เอาแล้วก็ตกแต่งตั้งตรงนี้ก่อน โอเค แล้วผมต้องขุดหาทางออกอีก หรือแอคอย่างอีกโอ้ใกล้ๆฝั่งนั้นเลย ขุดทางนี้ฮะเอาไปฝั่งนี้ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ขุดแล้วเจอสปาวเนี่ยชิบหายไม่เอานะเฟ้ย โอ้ ชิบหายแล้ว ไม้ก็โอ้ยไม้ยังมีอยู่ตกใจหมดเลย แล้วก็ไม้หายหมดแล้ว ออกมา เดี๋ยวมีลูกธนูใช้กันไม่จำกัดแล้วฮะ ทางออกหายากชิบหายไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย ปักไว้ก่อน กูจะเจอไหมลงมาลึกกว่าอีกสินะ แล้วก็ออกไปก่อน ไปลึกๆหน่อย ไม่เอาเสียงสไปเดอร์แมนไม่เอานะไอ้เหี้ย เป็นเสียงนะ โอเคผมรู้ว่าผมทำยังไง ทำเป็นบันไดขึ้นมาเลยดีกว่า โอเค โอเค สไปเดอร์แมวอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้มีเหล็ก ก็ขุดมาเลย ผมต้องตกแต่งให้หมดเลยเนี่ย ชิปหายแล้ว โต๊ะครับมาเร็วโต๊ะครับ โต๊ะครับอยู่นี่ โอเค หินมีเยอะชิปแล้ว สติ๊กหล่น เอ้ยทิ้งอะไรอีกดีละทีนี้สะเลย จะทิ้งอะไรดีวะ นี่ไงคิดไม่ได้เลยไงวะ เนื้อเน่านี่ไงทิ้งไปเลย ได้มาอันเดียวใช่ไหมเดี๋ยวกันค่อยมาเอาก็ได้ เอ้ย แต่ทวงนี่ไม่เอาไม่ชอบ โอ้ย เร็วๆฮะ เร็วๆสิว่า เมื่อไหร่จะถึงข้างบนสักทีว่าสปาอยู่ใกล้ๆแต่ขุดมาซะลึกเลย แล้วทางเข้านั้นเราจะอุดมันทิ้งฮะ ปักกัน ตรงนี้ก็ออกไปไม่ชอบเกะกะหัว พรุ่งนี้จะถึงไหมว่าซ่าน พรุ่งนี้มันจะถึงไหมนี่ เอ้ย ผมไม่มีอะไรแล้วโอ้จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะพูดเราจะเล่าอะไรตอนขุดนะอ่ะ เอ้ย ตัวคาตรงนี้บอกว่า แรมเป็ดเลย ขวานมา นี่คือประตูทางเข้าแล้ว แรมฝั่งนี้พอดีเลย ไม่ไกลไม่ไกล แต่ขุดมาสูงอยู่เหมือนกันนะโอเคกลับบ้านมาก่อน แล้วเราจะไปดูผลกัน กระจกมีอยู่เปล่าวะ มาดิ ซอมบี้ NPC กระจอกไปแล้วไปสลีปกันแล้วของเก็บแล้ว โอเค นอนกัน แล้วกดซับมากๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจ เข้าใจไหม โอเคหินผมเก็บไว้นี่ก่อน หินโอ้เยอะมากอะไรที่อยู่ในบรรดาหินผมเก็บหมดแล้วนี่ไม่เกี่ยวเว้ย มึงไม่อยู่ในบรรดาหินเสื้อ โอเค ตรงนี้แร่ใช่ป่ะ แหลมแล้ว ใส่มั่วๆไปก่อนดีกว่าขี้เกียจคิดอะไรมาก โอเค ชุดนี้อะไรเก็บไปหมดโอเค แจม ไปละ มีหินใช้เป็นตลอดชาติละลืมเอาหินมาด้วยแป๊บนึง เอาไปอุดไปตรงทางเข้าอันเก่ากัน ไม่น่ามีอะไรเป็นทางตันใช่ป่ะ ต้องเอาไปดูกัน เอามา41อัน โอเค พอแล้วนะ โอเค โอเค ไป แต่มันเป็นทางที่รกมากเลยฮึด โอเคเราเข้าวิ่งเข้าไปดูข้างในก่อนนะ แล้วของที่อยู่นี้จะต้องเอามาด้วยสิ ลืมได้ไงวะ กระดูกตั้ง8อัน จะมีอาหารให้หมูแล้ว กล่องเอามาด้วย ตักน้ำไว้อีกอันหนึ่งแล้วก็ อุดมันซะ อุดมันทิ้งไปอุดมันทิ้งไปเราไปดูในกันนะ โอเคเป็นทางตันยังด้วยเปิดให้มันสว่างเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ไม่เกิด โอเคต่อไปเราแค่ตีท็อตออกแล้วก็ ชิบหายอาหารไม่มี ต้องเสี่ยงฮะ เอาขวานตีนี่แหละโอเคหนึ่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเกิดแล้ว เดี๋ยวผมปักก่อน ไปตีข้างในก่อนลืมไป เราจะดูผลนั่น อย่ากระโดดอยู่ตรงนั้นดิสัตว์ไปแล้ว แต่มันจะไปอยู่ในนู้นฮะเราไม่ได้เอากระจกกั้นไว้ดิ เราไปเอากระจกกั้นกันดีกว่าลืม เลยจริงๆโอ้ no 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 ไม่ทำไมเราสะเพร่าอย่างนี้นะ ทำไมวะทำไม วะโอ้ย creeper ด้วย มานั่งโบดไม่รับนั่นเลยนะมึง เอ้ย มันไส้ไปตายสบาย ไม่มีอาหารกินแล้ว โอเค ผมต้องรีบวิ่งไปก่อน กระจกในนั้นมีไหมแล้วอาหารกูก็ไม่มี เนื้อเน่ามามึงเริ่มสำคัญกับกูแล้ว กินไปก่อนนะฮะ โอเค โอเคมีอาหารเปล่าวะ ไหมมี โอ้ยมีกระจกอยู่แต่แบบนี้ต้องการแบบบล็อกเอามาก่อน เราต้องไปขุดเพิ่มแป๊บหนึ่ง ซ้ายอยู่ไหนซ้ายอยู่ไหน ว่านั้นเราเจอตรงไหนว่าซ้ายอ๋อนู่นไง โอเคไป โอเค ไม่ต้องการเยอะแหละต้องการแค่นิดหน่อยเอง ต้องการกี่อันวะ อันสองอัน เอาประตูไว้ด้วยดีกว่า ทางเข้าอยู่งั้น นี่ได้เลิกใช้ประตูนี้แล้ว โอ้ยติดติดติด เดี๋ยวเอาไปเผาในนู้นก็ได้ฮะ รีบตอนนี้รีบมาก อาหารก็ไม่มีจะกินแล้ว อาหารก็ไม่มีจะแดกแล้วสัตว์เอ้ย ลืมไปเลย เดี๋ยวค่อยอุดแป๊บหนึ่ง นี่คือทางเข้าอุดนี้ไปด้วย pickaxe อยู่นี่ ตกใจนึกว่าพังหายไปไหน เราต้องเคลียร์นี้ออกฮะ โอเค เอาไม่ลึกเท่าไหร่เว้ย ขวาน นั่นไง เห็นไหม โอเค มันตกมาสูงไง สองทีมองเนี่ย สองอันนะ สองอัน โอเค อันเดียวพอแล้วนี่หว่า ใช่ใช่ ไม่ต้องเผาละ แต่เราต้องตกแต่งกัน เอามา ตั้งมาก่อน โอเค เราไปดับไฟด้วย โอเค เดี๋ยวนี้เราทำบันไดขึ้นไป โอเค ติดตรงนี้ ติดหัวไม่เอา กดทิ้งไป กดทิ้งไป ตรงนี้เป็นประตู ประตูมาหนึ่งอัน ปิดไว้ก่อน ที่สปาวเรา เจ๋งสุดๆ อาหารไม่มีจริงว่ะ โอเค ช่างมัน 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 เตรียมปิดไฟ ปิดไฟเว้ย หนึ่ง สักบึกสักเกิดเลยเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก ปิดไฟ มืดยัง โอเค เกิดแล้วฮะ โอ้ย ยังยิงกูโดนนะ โอ้ย พอละ ไปตายในนี้ซะเลย ไป เจ๋ง โอเค ตรงนี้เราจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว เราจะปิดแม่งเลย โอเค ปิดไว้ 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 เราจะไม่ขุดมัน จะไม่ขุดมันอีก โอเค ขุดไว้เรียบร้อย เขียนป้ายไว้เลย ป้ายไว้เลยฮะ เขียนป้ายไว้เลย ห้าม เข้า เด็ด ขาด <laughs> โอเค แล้วก็เอาให้บวกให้เยอะ เห็นไหม โอ้ แม่งมีเลยมาด้วยเว้ย <laughs> นี่ทางเข้าอยู่นี่ ไม่มีทางเข้า ต้องเอาบันไดมาต่ออ่ะ โอเค ทุกอย่างมันจะมาอยู่ตรง วิ่งไม่ได้นู่นเลย นี่ เยอะแยะเลย มาอีกในที่ปั๊มแล้ว ฮ่าฮ่า แจ่มบัลล่า ตายไปซะ เสร็จแล้วฮะที่ปั๊มของเรา แนะนำไม่วางนี่วางไว้นะไม่วางแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ธนูใช้บานแล้วกูทีนี้ แต่ไม่มีอาหารกินแล้วนี่ ไปเลี้ยงหมูกันดีกว่าเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกัน EP หน้าแล้วกัน EP นี้ พอ <laughs> แล้วก็ไปให้อาหารหมูแล้วก็พอก่อนอีกนาทีละ โอ้21อีกแล้วโอเคไม่เป็นไร ไปท่านผู้ชมนั้นเนี่ย มา ไปอาหาร ขอวัวแถวนี้แน่วัว เดี๋ยวนะ เอาเสียงอยู่ข้างล่างลืมไป นี่ทางเข้าเราห้ามเข้า กระดูกมีโอ้โห17อัน บาน เยอะมาก โอ้ยรีบๆแล้ววางเร็ว นะให้อาหารหมูด้วย แล้วก็เปลี่ยนที่ โอเค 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 โอเคเราจะไม่กินฮะ เราจะกินนี้แทน อันไหนที่ยังไม่เสร็จเราจะไม่เอาอ่ะ อุ้ยเต็มเหรอ ชิบหายแล้ว ทิ้งอะไรดีอ่ะเอาบุกซีดคืนก่อนแล้วกัน เอานี่ไงที่ต้องทิ้ง บวกไว้บวกไว้ทำให้ธรรมชาติเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ โอเค เอามา ให้อาหารหมูกันดีกว่ายังไม่โต โต๊ะครับดีทั้งสองอันตั้งไว้อันหนึ่ง ขนมปังมากิน ได้น้อยก็ยังดีฮะไป เดี๋ยวไม่ได้เลย ค่อยปลูกแถวข้างบนนี้แล้วกัน โอเค หมู อยู่ไหนเรามีอาหารมาให้เห็นไหมอ่ะไม่หมูไม่กินใหญ่ฮะ เฮ้ยกินไหม อ่ะกูให้มึงก่อนนะ แล้วเราเสียสละนะเนี่ยโอเคเดากัน เดามาแล้วออกมาออกลูกแล้วโอ้เจ๋งเจ๋ง แล้วก็ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์ติดใจกด sub นะครับ โอเค EP หน้าเจอกันอีกโอมดาบก็ได้อีกแล้วขวานก็ลอยได้ <laughs> ไปขอบคุณแล้วไปแล้วครับขอบคุณมาก โอ้ no จุ๊บจุ๊บ